มีพลังที่มองไม่เห็นกำลังผลักดันคุณสู่ช่วงเวลานี้บางทีคุณอาจตื่นขึ้นมาในวันนี้ด้วยความคาดหวังที่แตกต่างในใจบางที่คุณอาจกำลังผ่านช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกจัดเรียงใหม่ในชีวิตของคุณแม้ว่าคุณจะไม่ได้ขอมา สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือเมื่อพระเจ้าตัดสินใจจะยกคุณขึ้นสู่ระดับต่อไปพระองค์ไม่ได้ขออนุญาตจากคุณพระองค์เพียงแค่เริ่มสร้างสถานการณ์ที่จะนำคุณไปยังที่ที่พระองค์วางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วและคุณกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ใช่ไหมความรู้สึกที่ว่าชีวิตของคุณกำลังจะเลี้ยวไปในทิศทางที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน คุณที่ร้องไห้อย่างเงียบๆคุณที่สงสัยว่าพระเจ้าเห็นคุณจริงหรือคุณที่นอนไม่หลับหลายคืนและสงสัยว่าเมื่อไหร่จะถึงตาคุณคำตอบอยู่ที่นี่เวลาของคุณมาถึงแล้วและสิ่งที่คุณจะทำกับการเปิดเผยนี้จะกำหนดไม่เพียงอนาคตของคุณแต่ยังเป็นอนาคตของคนที่คุณยังไม่เคยรู้จักด้วย เพราะคุณต้องเข้าใจสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานคุณไม่ใช่อุบัติเหตุของจักรวาลคุณไม่ใช่แค่คนหนึ่งที่พยายามอยู่รอดในโลกนี้คุณคือคำตอบคุณคือทางออกที่ใครบางคนกำลังรอด้วยความสิ้นหวังคุณคือปาฏิหาริย์ที่ใครบางคนขอในคำอธิษฐานที่จริงใจที่สุด พระวจนะของพระเจ้าในเอเฟซัส สองนาฬิกาสิบนาทีประกาศว่าเราเป็นผลงานของพระเจ้าสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อการงานดีที่พระองค์ได้เตรียมไว้ให้เราดำเนินตามนั่นหมายความว่าก่อนที่คุณจะเกิดมาด้วยซ้ำก็มีจุดประสงค์เฉพาะอยู่แล้วที่รอคุณมีชีวิตอยู่แล้วที่จะได้รับการสัมผัสผ่านการเชื่อฟังของคุณ แต่นี่คือความจริงที่น้อยคนมีความกล้าจะพูดเส้นทางสู่จุดประสงค์ของคุณไม่ผ่านที่ที่คุณคิดกระบวนการของพระเจ้าไม่เป็นไปตามตรรกะของมนุษย์ในขณะที่โลกสอนคุณว่าการขึ้นไปหมายถึงการถูกเห็นถูกปรบมือและถูกยอมรับพระเจ้านำคุณไปยังหุบเขาไปยังทะเลทรายไปยังที่ลับที่พระองค์สามารถหล่อเหลาคุณได้โดยไม่มีการแทรกแซง คุณเคยสังเกตหรือไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยากที่สุดไม่ใช่ตอนที่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบที่คุณเติบโตทางจิตวิญญาณแต่เป็นตอนที่คุณถูกบังคับให้วางใจในพระเจ้าเท่านั้นเมื่อความมั่นคงทางมนุษย์ทั้งหมดของคุณถูกเอาออกไปเมื่อคุณไม่มีใครให้โทรหาเลยนอกจากพระบิดา พระเจ้าใช้ทุกแรงกดดันทุกความท้าทายทุกช่วงเวลาแห่งความเดียวดายเพื่อเตรียมคุณสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเห็นได้ตอนนี้พระคัมภีร์สอนเราในโรม แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีว่าสิ่งทั้งปวงช่วยกันทำงานเพื่อความดีของผู้ที่รักพระเจ้าของผู้ที่ถูกเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์สิ่งทั้งปวงรวมถึงสิ่งที่คุณจัดประเภทว่าเป็นการสูญเสียความล้มเหลวความไม่ยุติธรรม ลองคิดถึงดาวิดเขาได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์ตอนที่เป็นเพียงเด็กเลี้ยงแกะแต่ใช้เวลาหลายปีหนีซาอูลซ่อนตัวในถ้ำถูกไล่ล่าเหมือนอาชญากรคุณคิดว่าพระเจ้าลืมคำสัญญาหรือคุณคิดว่ากระบวนการล่าช้าหรือไม่ทุกวันในทะเลทรายทุกคืนแห่งความกลัวทุกช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนกำลังเตรียมดาวิดให้เป็นกษัตริย์ตามพระหทัยของพระเจ้า และคุณที่กำลังผ่านทะเลทรายของตัวเองต้องเข้าใจว่าคุณไม่ได้ล่าช้าไม่ได้พลาดโอกาสไม่สายเกินไปเวลาของพระเจ้าสมบูรณ์บูรณ์และสิ่งที่คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้คือส่วนสำคัญของการเตรียมตัวของคุณ แรงกดดันที่คุณรู้สึกคือสัญญาณว่าคุณผ่านระดับก่อนหน้าไปแล้วเหมือนกับผู้หญิงที่กำลังคลอดรู้สึกถึงแรงกดดันที่บ่งบอกว่าทารกพร้อมที่จะเกิดแล้วแรงกดดันทางจิตวิญญาณที่คุณรู้สึกบ่งบอกว่ามีสิ่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่นี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจเกี่ยวกับการยกระดับที่แท้จริงมันต้องการการแยกตัวคุณไม่สามารถพาทุกคนไปกับคุณสู่ระดับต่อไปได้คุณไม่สามารถรักษานิสัยเดิมการสนทนาเดิมการรบกวนเดิมไว้ได้การขึ้นสูงกว่าเดิมกับพระเจ้าหมายถึงการทิ้งทุกสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับการเรียกของคุณ และฉันรู้ว่านั่นเจ็บปวดฉันรู้ว่ามันยากที่จะห่างจากคนที่คุณรักแต่ที่ไม่สามารถติดตามคุณในการเดินทางนี้ได้ฉันรู้ว่าเป็นเรื่องท้าทายที่จะสละความสุขที่เคยให้ความพึงพอใจแก่คุณแต่ตอนนี้คุณตระหนักว่ามันทำให้คุณอยู่กับที่ แต่ให้ฉันบอกอะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณความแยกตัวที่คุณรู้สึกไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นการป้องกันพระเจ้าแยกคุณออกมาเพราะพระองค์มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่เก็บไว้ให้คุณที่ต้องการการบ่มเพาะห่างจากสายตาที่อยากรู้ห่างจากความคิดเห็นที่อาจทำให้คุณสับสนห่างจากเสียงที่อาจตั้งคำถามกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตของคุณ หากคุณรู้สึกว่าคุณถูกยืดออกเกินขีดจำกัดหากคุณรู้สึกว่าคุณถูกหล่อเหลาในลักษณะที่บางครั้งไม่สบายฉันมีข้อความสำหรับคุณต่อไปเถอะต่อไปยอมจำนนต่อกระบวนการต่อไปเชื่อใจแม้ว่าจะไม่เข้าใจต่อไปเชื่อฟังแม้ว่าจิตใจจะไม่สามารถเข้าใจกลยุทธ์ของพระเจ้า เพราะสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในคุณตอนนี้ในที่ลับจะถูกแสดงออกมาต่อสาธารณะในเวลาที่เหมาะสมชีวิตที่ซ่อนอยู่ของคุณคำอธิษฐานลับความซื่อสัตย์เมื่อไม่มีใครเห็นทั้งหมดนี้ถูกใช้โดยพระเจ้าเพื่อสร้างนิสัยในตัวคุณที่จะรองรับการเจิมที่พระองค์กำลังเตรียมจะเทลงบนชีวิตของคุณ ลองคิดถึงเอสเธอร์เธอใช้เวลาทั้งปีในการเตรียมตัวก่อนที่จะมีโอกาสเข้าเฝ้ากษัตริย์เตรียมตัวทั้งปีการดูแลรักษาการเตรียมตัวที่ไม่มีใครเห็นแต่เมื่อถึงเวลาที่เธอต้องเสนอตัวเธอพร้อมแล้วและผ่านการเชื่อฟังของเธอประชาชนทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือ คุณอยู่ในช่วงการเตรียมตัวและฉันรู้ว่าบางครั้งคุณมองไปรอบๆและดูเหมือนว่าทุกคนได้รับการเลื่อนตำแหน่งยกเว้นคุณดูเหมือนว่าทุกคนได้รับโอกาสยกเว้นคุณแต่ฉันต้องการให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณนั้นแตกต่างมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นเฉพาะสำหรับคุณ สิ่งที่คุณกำลังผ่านตอนนี้ไม่ใช่การลงโทษสำหรับความผิดพลาดในอดีตแต่เป็นคุณสมบัติสำหรับอนาคตของคุณน้ำตาทุกหยดที่คุณหลั่งไหลถูกนับโดยพระเจ้าคำอธิษฐานทุกครั้งที่คุณทำกำลังได้รับการตอบการแสดงความเชื่อทุกครั้งที่คุณแสดงกำลังได้รับรางวัล และตอนนี้ฉันต้องการให้คุณตัดสินใจคุณจะรอให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงแล้วค่อยเริ่มใช้ชีวิตตามจุดประสงค์ของคุณหรือคุณจะเริ่มใช้ชีวิตตามจุดประสงค์โดยไม่ขึ้นกับสถานการณ์ หากคุณมาถึงจุดนี้ในวิดีโอฉันอยากให้คุณแสดงความคิดเห็นด้วยคำว่าอยู่ที่นี่ให้พระเจ้าทราบว่าคุณอยู่ที่นี่คุณพร้อมคุณเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่พระองค์มีให้คุณ เพราะความจริงคือพระเจ้าไม่ได้มองหาคนที่สมบูรณ์แบบพระองค์มองหาคนที่พร้อมพระองค์ไม่ได้มองหาคนที่มีคำตอบทั้งหมดพระองค์มองหาคนที่เต็มใจวางใจในพระองค์แม้ว่าจะไม่เข้าใจเส้นทาง โมเสสพูดลำบากแต่พระเจ้าใช้เขาเพื่อปลดปล่อยประชาชนกิเดโอนเห็นตัวเองเป็นคนเล็กที่สุดในครอบครัวแต่พระเจ้าใช้เขาเพื่อเอาชนะกองทัพเปโตรปฏิเสธพระเยซูสามครั้งแต่พระเจ้าใช้เขาเพื่อสร้างคริสตจักรแรกเริ่ม สิ่งที่พวกเขามีร่วมกันคืออะไรพวกเขาตอบตกลงกับการเรียกของพระเจ้าแม้ว่าจะไม่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณสมบัติพวกเขาเข้าใจว่าคุณสมบัติไม่ได้มาจากความสามารถของเราแต่มาจากความพร้อมของเรา และตอนนี้ฉันถามคำถามเดียวกันกับคุณคุณเต็มใจที่จะตอบตกลงกับพระเจ้าแม้ว่าจะไม่รู้ว่าพระองค์จะใช้คุณอย่างไรคุณเต็มใจที่จะก้าวแรกแม้ว่าจะไม่เห็นเส้นทางทั้งหมดคุณเต็มใจที่จะเชื่อใจในกระบวนการแม้ว่ามันจะไม่สมเหตุสมผลในจิตใจของคุณ เพราะให้ฉันบอกความลับการตอบตกลงของคุณกับพระเจ้าไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะชีวิตของคุณการตอบตกลงของคุณปลดปล่อยชะตากรรมการตอบตกลงของคุณเปิดใช้งานมรดกการตอบตกลงของคุณปลดล็อกคำสัญญาที่รอการเชื่อฟังของคุณเพื่อแสดงออกมา มีผู้คนในครอบครัวที่ทำงานในชุมชนของคุณที่รอคุณตั้งตัวในจุดประสงค์ของคุณเพื่อพวกเขาจะได้หาเส้นทางของตัวเองมีชีวิตที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านการเชื่อฟังของคุณมีชะตากรรมที่ขึ้นกับความกล้าของคุณที่จะตอบตกลงกับพระเจ้า แต่นี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจเกี่ยวกับการเดินตามจุดประสงค์มันไม่ใช่ชีวิตที่ง่ายกว่าแต่เป็นชีวิตที่มีความหมายมากกว่าไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีความท้าทายแต่เป็นชีวิตที่ความท้าทายมีจุดประสงค์ไม่ใช่ชีวิตที่ทุกอย่างราบรื่นเสมอแต่เป็นชีวิตที่แม้ว่าสิ่งต่างๆจะผิดพลาดคุณรู้ว่าพระเจ้าควบคุมอยู่ และพูดถึงการควบคุมให้ฉันบอกอะไรบางอย่างที่จะปลดปล่อยคุณจากความวิตกกังวลมากมายคุณไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทั้งหมดตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างไรคุณไม่จำเป็นต้องมีแผนห้าปีที่ละเอียดสมบูรณ์แบบคุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่พระเจ้าแสดงให้คุณเห็นวันนี้ พระวจนะของพระเจ้าในสุภาษิตสาม ห้าถึงหกสอนเราให้วางใจในพระเจ้าด้วยใจทั้งหมดและอย่าพึ่งความเข้าใจของเราเองในทุกทางของเราให้ยอมรับพระองค์และพระองค์จะทำให้ทางของเราตรง นั่นหมายความว่าคุณสามารถหยุดพยายามเข้าใจทุกอย่างคุณสามารถหยุดพยายามควบคุมรายละเอียดทั้งหมดคุณสามารถหยุดกังวลเกี่ยวกับอนาคตความรับผิดชอบของคุณคือการเชื่อฟังวันนี้เชื่อใจวันนี้ก้าวตามที่พระเจ้าแสดงให้คุณเห็นวันนี้ และพูดถึงการเชื่อฟังให้ฉันท้าทายคุณด้วยสิ่งหนึ่งตั้งแต่วันนี้ให้แทนที่อารมณ์ด้วยวินัยหยุดรอให้รู้สึกอยากทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำหยุดรอให้แรงจูงใจมาเพื่อเริ่มเคลื่อนไหวไปในทิศทางของจุดประสงค์ของคุณ วินัยคือสิ่งที่พาคุณไปยังที่ที่แรงจูงใจไม่สามารถพาคุณไปได้วินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณมั่นคงเมื่ออารมณ์ไม่เสถียรวินัยคือสิ่งที่สร้างนิสัยที่จะรองรับการเจิมที่พระเจ้าต้องการเทลงบนชีวิตของคุณ เริ่มต้นเล็กๆแต่เริ่มต้นหากพระเจ้าวางไว้ในใจของคุณให้อธิษฐานมากขึ้นให้กำหนดเวลาอธิษฐานที่แน่นอนและซื่อสัตย์กับมันหากพระเจ้าวางไว้ในใจของคุณให้ศึกษาพระวจนะมากขึ้นให้แยกเวลาเฉพาะทุกวันสำหรับมันหากพระเจ้าวางไว้ในใจของคุณให้รับใช้มากขึ้นให้หาวิธีปฏิบัติในการรับใช้และสม่ำเสมอ และในขณะที่คุณมีวินัยในที่ลับพระเจ้ากำลังเตรียมโอกาสที่คุณยังไม่คิดในขณะที่คุณซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กๆน้อยๆพระเจ้ากำลังเตรียมสิ่งใหญ่ๆในขณะที่คุณลงทุนในสิ่งที่มองไม่เห็นพระเจ้ากำลังจัดเตรียมสิ่งที่มองเห็นได้ ดังนั้นฉันต้องการให้คุณเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะยอมแพ้นี่ไม่ใช่เวลาที่จะสงสัยว่าพระเจ้ามีจุดประสงค์สำหรับคุณจริงหรือนี่ไม่ใช่เวลาที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนี่คือเวลาที่จะอดทนนี่คือเวลาที่จะยืนหยัดนี่คือเวลาที่จะเชื่อต่อไปแม้ว่าคุณจะไม่เห็นหลักฐานทางกายภาพ ความเชื่อไม่ใช่การไม่มีข้อสงสัยความเชื่อคือการเลือกเชื่อใจพระเจ้าแม้จะมีข้อสงสัยความเชื่อไม่ใช่การไม่กลัวความเชื่อคือการก้าวที่พระเจ้าแสดงให้คุณเห็นแม้ว่าจะรู้สึกกลัวความเชื่อไม่ใช่การมีคำตอบทั้งหมดความเชื่อคือการเชื่อฟังสิ่งที่คุณรู้ว่าพระเจ้ากำลังบอกคุณตอนนี้ และพระเจ้ากำลังพูดกับคุณตอนนี้ผ่านข้อความนี้ผ่านความเชื่อมโยงที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระเจ้ากำลังบอกคุณว่าเวลาของคุณมาถึงแล้วกระบวนการเตรียมตัวใกล้จะสิ้นสุดแล้วฤดูกาลใหม่กำลังเริ่มขึ้นในชีวิตของคุณ แต่เพื่อเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นี้คุณต้องตัดสินใจบางอย่างคุณต้องเลือกความเชื่อแทนความกลัวคุณต้องเลือกการเชื่อฟังแทนความสบายคุณต้องเลือกจุดประสงค์แทนความสุขชั่วคราว และฉันรู้ว่าทางเลือกเหล่านี้ไม่ง่ายฉันรู้ว่าต้องใช้ความกล้าหาญฉันรู้ว่าต้องใช้ความเชื่อแต่ฉันก็รู้ว่าคุณถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้คุณถูกกำหนดสำหรับช่วงเวลานี้คุณได้รับการเสริมกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดที่พยายามป้องกันไม่ให้คุณบรรลุจุดประสงค์ เพราะให้ฉันเตือนคุณว่าคุณคือใครคุณเป็นบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุดคุณเป็นทายาทของอาณาจักรสวรรค์คุณเป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณเป็นผู้ชนะยิ่งกว่าผ่านทางพระองค์ผู้ทรงรักคุณคุณถูกเลือกคุณถูกแยกออกมาคุณถูกเจิมสำหรับจุดประสงค์เฉพาะบนแผ่นดินโลกนี้ และตั้งแต่วันนี้ฉันอยากให้คุณเริ่มมองเห็นตัวเองในแบบนี้หยุดมองตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์และเริ่มมองตัวเองเป็นคนที่ถูกเรียกมาเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หยุดมองตัวเองเป็นคนที่ต้องการการช่วยเหลือและเริ่มมองตัวเองเป็นคนที่ถูกเรียกมาเพื่อเป็นเครื่องมือช่วยเหลือในชีวิตของคนอื่น เพราะโลกต้องการสิ่งที่พระเจ้าวางไว้ในตัวคุณโลกต้องการความกล้าหาญความเชื่อความมุ่งมั่นความสามารถในการรักแม้ว่าจะไม่ได้รับความรักตอบแทนโลกต้องการคำพยานของคุณว่าสามารถชนะได้สามารถลุกขึ้นได้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ และฉันอยากให้คุณรู้ว่าหากคุณตัดสินใจเคารพการเรียกนี้หากคุณตัดสินใจโอบกอดจุดประสงค์นี้คุณจะไม่เดินเพียงลำพังพระเจ้าจะอยู่กับคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำทางคุณพระวจนะของพระเจ้าจะค้ำจุนคุณและคุณจะค้นพบว่าพลังเดียวกันที่ฟื้นพระเยซูจากความตายอยู่ในตัวคุณ ตอนนี้ก่อนที่ฉันจะปิดท้ายด้วยคำอธิษฐานฉันอยากเชิญคุณเป็นพิเศษหากข้อความนี้สัมผัสหัวใจของคุณหากคุณรู้สึกว่าต้องการเนื้อหาแบบนี้มากขึ้นเพื่อเสริมกำลังในการเดินทางทางจิตวิญญาณฉันเชิญคุณเป็นสมาชิกของช่องของเราในฐานะสมาชิกคุณจะได้เข้าถึงวิดีโอพิเศษข้อความเผยพระวจนะที่ลึกซึ้งกว่าและเนื้อหาที่จะเร่งการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณมูลค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงต่อไปสำหรับทุกคนบรรลุภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกร่วมกันเป็นวิธีการสนับสนุนงานนี้ขณะเดนนี โยกันกับการเจาะลึกการเดินทางของคุณเองลิงก์เพื่อเป็นสมาชิกอยู่ในรายละเอียดและในความคิดเห็นที่ปักหมุดแรก ตอนนี้ฉันอยากทำคำอธิษฐานเผยพระวจนะเหนือชีวิตของคุณและในขณะที่ฉันอธิษฐานฉันอยากให้คุณรับคำเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงคำพูดของมนุษย์แต่เป็นกฤษฎีกาจากสวรรค์เหนือชะตากรรมของคุณ พระบิดาในสวรรค์ข้าพระองค์ยืนต่อพระพักตร์พระองค์ในนามของทุกคนที่กำลังฟังข้อความนี้พระองค์ทรงรู้จักทุกหัวใจทุกเรื่องราวทุกการต่อสู้ทุกความฝันที่กำลังถูกแบกรับโดยผู้ที่อยู่ที่นี่และพระองค์ทรงทราบว่าพวกเขาจะอยู่ที่นี่วันนี้ในช่วงเวลานี้พอดีพร้อมที่จะรับคำเผยพระวจนะเกี่ยวกับชะตากรรมของพวกเขา พระเจ้าข้าพระองค์ประกาศเหนือทุกชีวิตที่เป็นตัวแทนที่นี่ว่าถึงเวลาแห่งการแสดงออกแล้วถึงเวลาแห่งการเลื่อนตำแหน่งจากพระเจ้าแล้วถึงเวลาแห่งการเปิดทางทางจิตวิญญาณแล้วขอให้ทุกสิ่งที่เตรียมไว้ในที่ลับถูกแสดงออกต่อสาธารณะขอให้ทุกสิ่งที่หว่านในน้ำตาเก็บเกี่ยวด้วยความยินดี ข้าพระองค์หักล้างในพระนามพระเยซูวิญญาณแห่งความล่าช้าทุกตัวที่พยายามขัดขวางการบรรลุจุดประสงค์ของชีวิตเหล่านี้ข้าพระองค์หักล้างวิญญาณแห่งความกลัวทุกตัวที่พยายามทำให้ขั้นตอนแห่งความเชื่อเป็นอัมพาตข้าพระองค์หักล้างทุกคำพูดเชิงลบที่ถูกพูดต่อต้านชะตากรรมของคนเหล่านี้ และข้าพระองค์ประกาศว่าตั้งแต่วันนี้พระเจ้าประตูใหม่เปิดขึ้นโอกาสใหม่แสดงออกมาความสัมพันธ์เชิงกลยุทธ์ใหม่สถาปนาขึ้นการเจิมใหม่เทลงมาอำนาจทางจิตวิญญาณใหม่ถูกปลดปล่อย ขอให้ทุกคนที่กำลังฟังคำอธิษฐานนี้ได้รับการสวมพลังจากที่สูงขอให้ได้รับการเสริมกำลังเหนือธรรมชาติเพื่อบรรลุภารกิจที่พระองค์กำหนดให้ขอให้ได้รับการป้องกันจากความชั่วร้ายทั้งหมดและการหลอกลวงทั้งหมดขอให้ได้รับการนำทางโดยพระวิญญาณของพระองค์ในทุกการตัดสินใจ พระเจ้าข้าพระองค์ขอให้พระองค์เปิดใช้งานของประทานทางจิตวิญญาณที่หลับไหลเปิดใช้งานการเผยพระวจนะเปิดใช้งานการรักษาเปิดใช้งานปาฏิหาริย์เปิดใช้งานการประกาศข่าวประเสริฐเปิดใช้งานการเป็นผู้นำเปิดใช้งานทุกสิ่งที่พระองค์วางไว้เป็นศักยภาพภายในแต่ละคน และข้าพระองค์กำหนดว่าวันข้างหน้าจะเต็มไปด้วยการยืนยันเหนือธรรมชาติขอให้พระองค์ตรัสผ่านความฝันผ่านสัญญาณผ่านโอกาสผ่านผู้คนที่พระองค์วางไว้ในเส้นทางขอให้แต่ละคนมีความมั่นใจอย่างแน่นอนว่ากำลังเดินในทิศทางที่ถูกต้อง พระบิดาข้าพระองค์มอบความวิตกกังวลความกังวลข้อสงสัยทั้งหมดที่ยังอาจพยายามขโมยความสงบจากหัวใจเหล่านี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้สันติสุขของพระองค์ที่เกินความเข้าใจทั้งปวงรักษาหัวใจและจิตใจไว้ในพระเยซูคริสต์ และข้าพระองค์ประกาศว่านี่ไม่ใช่เพียงคำอธิษฐานแต่เป็นการมอบหมายงานขอให้แต่ละคนออกจากที่นี่ด้วยการได้รับมอบหมายถูกส่งได้รับการเสริมกำลังและได้รับอำนาจให้เป็นแสงสว่างในโลกนี้ขอให้เป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลกขอให้เป็นเครื่องมือแห่งการเปลี่ยนแปลงทุกที่ที่ไป ขอให้การเจิมที่อยู่เหนือข้อความนี้ดำเนินการต่อไปในชีวิตของแต่ละคนในระหว่างวันสัปดาห์และเดือนข้างหน้าขอให้เป็นลายน้ำทางจิตวิญญาณที่ไม่มีวันลบเลือนขอให้เป็นจุดเปลี่ยนที่กำหนดเส้นทางใหม่ ในพระนามพระเยซูข้าพระองค์ปิดผนึกคำอธิษฐานนี้และประกาศว่าสำเร็จแล้วในสวรรค์และจะแสดงออกมาบนแผ่นดินโลก อาเมน และคุณที่มาถึงจุดสิ้นสุดของข้อความนี้ฉันอยากให้คุณรู้ว่านี่เป็นการยืนยันอีกครั้งว่าคุณแตกต่างคุณมีความหิวกระหายทางจิตวิญญาณคุณมีความกระหายสำหรับพระเจ้ามากขึ้นและนั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าพระเจ้ามีสิ่งพิเศษเก็บไว้ให้คุณ แต่ตอนนี้ฉันต้องเตือนคุณเกี่ยวกับสิ่งสำคัญศัตรูของจิตวิญญาณคุณจะพยายามทำให้คุณลืมทุกสิ่งที่ได้ยินที่นี่วันนี้มันจะพยายามนำความฟุ้งซ่านจะพยายามนำความท้อแท้จะพยายามทำให้คุณเชื่อว่าไม่มีอะไรในนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณดังนั้นฉันต้องการให้คุณดำเนินการปฏิบัติจริงเดี๋ยวนี้ เมื่อคุณออกจากที่นี่ฉันอยากให้คุณหาที่สงบและประกาศเสียงดังพระเจ้าข้าพระองค์ยอมรับการเรียกของพระองค์เหนือชีวิตของข้าพระองค์ข้าพระองค์ทำตัวพร้อมให้พระองค์ใช้ตามที่พระองค์ต้องการข้าพระองค์เชื่อใจในกระบวนการของพระองค์แม้ว่าจะไม่เข้าใจ และข้าพระองค์เลือกเชื่อฟังแม้ว่าจะยาก เพราะการประกาศด้วยปากของคุณเป็นการเผยพระวจนะพระวจนะของพระเจ้าในโรม สิบนาฬิกาสิบนาทีสอนเราว่าด้วยใจเชื่อเพื่อความชอบธรรมและด้วยปากสารภาพเพื่อความรอดเมื่อคุณพูดออกมาถึงความพร้อมของคุณต่อหน้าพระเจ้าคุณกำลังปลดปล่อยพลังทางจิตวิญญาณที่จะทำงานเพื่อคุณในวันข้างหน้า และในขณะที่คุณเดินในระดับความเชื่อใหม่นี้คุณจะค้นพบว่าพระเจ้าจะเริ่มยืนยันพระวจนะของพระองค์ในชีวิตของคุณในแบบที่น่าแปลกใจคุณจะเริ่มเห็นความประจวบเหมาะที่เคยผ่านไปโดยไม่สังเกตคุณจะเริ่มได้รับคำเชิญโอกาสการเชื่อมต่อที่จะทำให้คุณจำข้อความนี้ได้และพูดว่าพระเจ้าพูดกับฉันจริงๆแต่ฉันยังต้องเตรียมคุณสำหรับสิ่งหนึ่งไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวคุณไม่ใช่ทุกคนจะฉลองการเติบโตของคุณบางคนอาจพยายามหน่วงเหนี่ยวคุณทำให้คุณกลับไปยังที่ที่คุณเคยอยู่เพราะการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณรบกวนคนที่เลือกอยู่ในความธรรมดา ดังนั้นคุณต้องล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีความหิวกระหายทางจิตวิญญาณเดียวกับคุณคุณต้องแสวงหาความเป็นปึกแผ่นกับคนที่เข้าใจกระบวนการที่คุณกำลังผ่านคุณต้องเชื่อมต่อกับเนื้อหาที่จะเลี้ยงดูความเชื่อของคุณและเสริมความมุ่งมั่นของคุณต่อไป พระคัมภีร์สอนเราในฮีบรู สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีว่าอย่าละทิ้งการประชุมกันตามธรรมเนียมของบางคนแต่ให้เตือนกันและกันยิ่งขึ้นเมื่อเห็นวันนั้นใกล้เข้ามานั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเดินเพียงลำพังในการเดินทางทางจิตวิญญาณนี้คุณต้องการชุมชนคุณต้องการคนที่จะเตือนคุณว่าคุณคือใครเมื่อคุณลืม และพูดถึงการจำว่าคุณคือใครฉันอยากให้คุณเริ่มปฏิบัติต่อตัวเองแตกต่างออกไปตั้งแต่วันนี้หยุดยอมรับอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณหยุดพอใจกับความสัมพันธ์ที่ลดค่าคุณหยุดยอมรับงานที่ไม่เคารพศักยภาพของคุณหยุดยอมจำนนกับชีวิตที่ไม่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าวางไว้ในตัวคุณ คุณเป็นผู้ถือภาพพระเจ้าคุณเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณเป็นตัวแทนของอาณาจักรสวรรค์บนแผ่นดินโลกนั่นหมายความว่าวิธีที่คุณใช้ชีวิตวิธีที่คุณมีความสัมพันธ์วิธีที่คุณทำงานทั้งหมดนี้ต้องสะท้อนถึงความเป็นเลิศของผู้ที่คุณเป็นตัวแทน และเมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตในลักษณะนี้เมื่อคุณเริ่มตั้งตัวเป็นคนที่คุณเป็นจริงๆในพระคริสต์คุณจะค้นพบว่าผู้คนจะเริ่มมาหาคุณในลักษณะที่แตกต่างพวกเขาจะรู้สึกว่ามีอะไรแตกต่างในตัวคุณพวกเขาจะอยากเข้าใจว่าอะไรเปลี่ยนไปและนั่นจะเป็นโอกาสของคุณที่จะเป็นพยานถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้า เพราะให้ฉันบอกความลับโลกไม่ต้องการนักเทศน์บนเวทีมากขึ้นโลกต้องการคนอย่างคุณที่ใช้ชีวิตตามพระวรสารในชีวิตประจำวันที่แสดงผ่านชีวิตของพวกเขาว่าสามารถใช้ชีวิตด้วยจุดประสงค์ได้สามารถใช้ชีวิตด้วยความหวังได้สามารถใช้ชีวิตด้วยความยินดีได้แม้ท่ามกลางความยาก ชีวิตของคุณเป็นการเทศนาอย่างต่อเนื่องทัศนคติของคุณเป็นการเทศนาแบบเงียบๆวิธีที่คุณตอบสนองต่อปัญหาเป็นคำพยานที่ทรงพลังของพระเจ้าที่ทำงานผ่านคุณและนั่นสร้างผลกระทบมากกว่าคำพูดใดๆที่คุณอาจพูด ดังนั้นฉันอยากท้าทายให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีเจตนาตั้งแต่นี้ไปตื่นขึ้นมาทุกวันและถามพระเจ้าวันนี้พระเจ้าต้องการใช้ชีวิตของข้าพระองค์อย่างไรวันนี้พระเจ้าต้องการสร้างความแตกต่างผ่านข้าพระองค์อย่างไรวันนี้ข้าพระองค์จะเป็นเครื่องมือของน้ำพระทัยของพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อคุณเริ่มถามคำถามเหล่านี้คุณจะค้นพบว่าพระเจ้าจะเริ่มแสดงให้คุณเห็นโอกาสที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อนคุณจะเห็นคนที่ได้รับบาดเจ็บที่ต้องการคำแห่งความหวังคุณจะเห็นสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรมที่คุณสามารถเป็นเสียงแทนผู้ที่ไม่มีเสียงคุณจะเห็นความต้องการที่คุณสามารถเป็นคำตอบได้ แต่นี่คือสิ่งสำคัญคุณไม่ต้องรอจนกว่าจะรู้สึกพร้อมสมบูรณ์เพื่อเริ่มถูกใช้โดยพระเจ้าคุณไม่ต้องรอจนกว่าจะมีคุณสมบัติทั้งหมดที่คุณคิดว่าควรมีพระเจ้าไม่ได้เรียกคุณเพราะคุณสมบูรณ์พระองค์เรียกคุณเพราะพระองค์สมบูรณ์แบบและพระองค์ต้องการแสดงความสมบูรณ์แบบของพระองค์ผ่านความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ ประวัติศาสตร์ของคริสตจักรเต็มไปด้วยตัวอย่างของคนธรรมดาที่ถูกใช้อย่างพิเศษโดยพระเจ้าคนที่มีความกลัวข้อจำกัดข้อบกพร่องแต่ตอบตกลงกับการเรียกของพระเจ้าและอนุญาตให้พระองค์ทำสิ่งเหนือธรรมชาติผ่านพวกเขา และคุณมีโอกาสเดียวกันวันนี้คุณมีโอกาสที่จะอนุญาตให้พระเจ้าเขียนเรื่องราวพิเศษผ่านชีวิตธรรมดาของคุณคุณมีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณสิ่งที่เป็นนิรันดร์สิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อหลายชั่วอายุ แต่สิ่งนี้ต้องการการตัดสินใจจากคุณต้องการความกล้าหาญต้องการความเชื่อต้องการให้คุณออกจากเขตความสบายและเชื่อใจว่าพระเจ้าจะค้ำจุนคุณในทุกก้าวของทาง และฉันอยากให้คุณรู้ว่าหากคุณตัดสินใจนี้หากคุณเลือกที่จะโอบกอดจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณอย่างสมบูรณ์คุณจะค้นพบความพึงพอใจความสำเร็จความยินดีที่คุณไม่เคยประสบมาก่อนเพราะไม่มีอะไรที่สร้างความพึงพอใจมากกว่าการรู้ว่าคุณกำลังใช้ชีวิตตรงตามสิ่งที่คุณถูกสร้างมา หากคุณรู้สึกว่าต้องการเนื้อหาแบบนี้มากขึ้นข้อความที่เสริมกำลังความเชื่อและเร่งการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณฉันเชิญคุณอีกครั้งให้เป็นสมาชิกของช่องของเราคุณจะได้เข้าถึงเนื้อหาพิเศษที่จะเจาะลึกการเดินทางกับพระเจ้าของคุณมากขึ้น มูลค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงต่อไปสำหรับทุกคนบรรลุภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกร่วมกันเป็นวิธีการสนับสนุนงานนี้ขณะเดียวกันกับการเจาะลึกการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในรายละเอียดและในความคิดเห็นที่ปักหมุดแรก ตอนนี้ก่อนที่คุณจะออกจากที่นี่ฉันอยากให้คุณให้คำมั่นกับฉันและที่สำคัญที่สุดกับพระเจ้าฉันอยากให้คุณให้คำมั่นว่าจะไม่ปล่อยให้ข้อความนี้ตายภายในตัวคุณฉันอยากให้คุณให้คำมั่นว่าจะก้าวอย่างน้อยหนึ่งก้าวในแนวปฏิบัติไปสู่จุดประสงค์ของคุณวันนี้เลย อาจเป็นก้าวเล็กๆอาจเป็นคำอธิษฐานที่จริงใจกว่าอาจเป็นการสนทนาที่คุณต้องทำอาจเป็นท่าทีที่คุณต้องทำอาจเป็นการให้อภัยที่คุณต้องให้อาจเป็นการตัดสินใจที่คุณเลื่อนมาแต่ให้เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าคุณเอาสิ่งที่ได้ยินที่นี่จริงจัง เพราะความเชื่อที่ไม่มีการกระทำก็ตายการเปิดเผยที่ไม่มีการปฏิบัติก็ไร้ประโยชน์ความรู้ที่ไม่มีการประยุกต์ใช้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรและฉันรู้ว่าคุณไม่ต้องการแค่รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจสักครู่คุณต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงคุณต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่จริงแท้คุณต้องการเห็นพลังของพระเจ้าทำงานอย่างจับต้องได้ในชีวิตของคุณ และสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อคุณออกจากตำแหน่งผู้ชมและรับตำแหน่งผู้เข้าร่วมอย่างแข็งขันในแผนของพระเจ้าเมื่อคุณหยุดรอให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นและเริ่มทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นผ่านการเชื่อฟังของคุณ ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณอย่างอุดมขอให้พระเจ้าปกป้องคุณจากความชั่วร้ายทั้งหมดขอให้พระเจ้าใช้คุณอย่างทรงพลังเพื่อส่งผลกระทบต่อชีวิตและเปลี่ยนแปลงชะตากรรมเวลาของคุณมาถึงแล้วช่วงเวลาของคุณคือตอนนี้จุดประสงค์ของคุณรอคุณอยู่ ไปและเป็นคำตอบที่ใครบางคนรออยู่ไปและเป็นปาฏิหาริย์ที่ใครบางคนขอในคำอธิษฐานไปและเป็นทุกสิ่งที่พระเจ้ารู้เสมอว่าคุณสามารถเป็นได้ ในพระนามพระเยซู อาเมน